สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ เกมหรรษากับครูเจมส์ลพบุรีก็ได้กลับมาพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครูเจมส์จะนำเสนอเกมอะไรเนาะอ้าวคุ้นๆไหมครับนักเรียน เกมนี้เราเคยเล่นกันแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูเจมส์ขอนำเสนอ อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ เกมจับคู่ภาพเหมือนชุดที่สองนะครับอ้าวจะมีภาพทั้งหมดหกภาพนะครับ จะเหมือนกันอยู่สามคู่นะครับ ถ้านักเรียนจับถูกนะครับ ก็ได้คะแนนเต็มหกคะแนนนะครับ อ้าวเราไปเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ หมายเลขอะไรดีครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ อ้าวดอกกุหลาบนะครับ เอาหมายเลขอะไรครับ หมายเลขหกนะครับ อ้าวผิดนะครับ ผิดนะครับ ลบไปหนึ่งคะแนน ต่อไปหมายเลขอะไรดีครับหมายเลขสามอ้าวถูกต้องนะครับ เหมือนกันแล้วนะครับ อ้าวข้อต่อไปหมายเลขอะไรครับ หมายเลขห้าอ้าวจำได้ไหมเอ่ยอ้าวต้องหมายเลขหกเก่งมากครับนักเรียน โอ้โหนะครับ ก็เหลืออีกสองภาพก็ต้องเหมือนกันนะครับ อ้าวภาพที่สองนะครับ ภาพที่สี่นะครับ เป็นดอกไม้เหมือนกันเลยนะครับอ้าวเพราะฉะนั้นภาพนี้นักเรียนได้ห้าคะแนนนะครับ ผิดไปหนึ่งครั้งนะครับ เราไปดูข้อที่สองกันนะครับอ้าวนักเรียนบอกของหมายเลขสองหน่อยอ้าวดอกรักนะครับ ดอกรัก นักเรียนเอาหมายเลขอะไรดีครับ หมายเลขสามนะครับเอาได้อ้าวไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ดอกรักแล้วนะครับ ต้องกดคืนนะครับอ้าวหมายเลขอะไรครับ หมายเลขหนึ่งนะครับอ้าวถูกต้องนะครับนักเรียนอ้าวต่อไปหมายเลขอะไรดีครับ หมายเลขสี่นะครับอ้าวต่อไปหมายเลขอะไรดีครับ หมายเลขห้าถูกต้องนะครับนักเรียนเอาละครับที่เหลือก็ต้องเป็นดอกอะไรครับอ้าวดอกพังพวยนะครับนักเรียนรู้จักหรือเปล่าอ้าวผิดไปหนึ่งครั้งข้อนี้ภาพนี้ก็ได้ห้าคะแนน ต่อไปไปภาพที่สามนะครับอ้าวลองวัดดวงกันดูนะครับนักเรียนนักเรียนบอกว่าขอเลือกหมายเลขสี่บ้างอ้าวหมายเลขสี่นะครับ เป็นดอกบัวนะครับอ้าวนักเรียนหมายเลขอะไรครับ หมายเลขหนึ่งนะครับอ้าวผิดนะครับนักเรียนต้องกดคืนนะครับเอาหมายเลขอะไรดี หมายเลขสามนะครับอ้าวถูกต้องนะครับนักเรียน ต่อไปขอหมายเลขอะไรครับ หมายเลขหกต่อไปหมายเลขหกนะครับอ้าวนักเรียนเลือกหมายเลขอะไรต่อไปดีครับ หมายเลขสองนะครับ ถูกต้องนะครับนักเรียนอ้าวที่เหลือก็ต้องเหมือนกันแน่นอนนะครับมีผีเสื้อสวยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนก็กดผิดไปหนึ่งครั้งได้ห้าคะแนนเช่นเดียวกันนะครับอ้าวต่อไปเราไปข้อที่สี่กันเลยนะครับอ่าของหมายเลขหกนะครับโอ้โหดอกทานตะวันนะครับ เอาหมายเลขอะไรดีครับ หมายเลข หนึ่งนะครับผิดนะครับโอ้โหเป็นดอกบัวกดคืนนะครับหมายเลขอะไรครับหมายเลขสามนะครับอ้าวถูกต้องนะครับนี่คือดอกทานตะวันนะครับ อ้าวต่อไปนักเรียนกดหมายเลขอะไรครับหมายเลขสองนะครับ โอ้ดอกอะไรเนี่ยนักเรียนรู้ไหมครับอ้าวทำไมรู้เปิดภาพกันดีกว่านะครับอ้าวหมายเลขห้า ถูกอีกแล้วนะครับนักเรียนโอ้โหนะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือก็ต้องถูกต้องแน่นอนนะครับ โอ้โหเก่งมากนักเรียนอ้าวสามภาพผ่านไปแล้วนะครับยังไม่ได้เต็มหกคะแนนเลยนะครับได้สูงสุดห้าคะแนนนะครับเราไปภาพต่อไปนะครับ โอ้โหขอภาพที่ห้านะครับ โอ้โหดอกอะไรนะครับน่าจะเป็นดอกฟินนะครับอ้าวขอหมายเลขสามได้นะครับนักเรียนถูกต้องนะครับนักเรียนเอาละลุ้นที่จะเต็มไหมนะครับอ้าวหมายเลขหนึ่งนะครับโอ้โห ขอหมายเลขอะไรครับนักเรียนหมายเลขหก โอ้ถูกต้องนะครับโอ้โหภาพนี้เต็มแน่นอนนะครับเพราะที่เหลือก็ต้องเป็นดอกไม้ที่เหมือนกันนะครับ โอ้โหเก่งมากจริงๆเลยนะครับอ้าวต่อไปนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามนะครับนักเรียนสามารถติดตามได้ที่ ช่องครูเจมส์ลพบุรีช่อง YouTube นะครับถ้านักเรียนคนใดชอบก็ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเจมส์นะครับสร้างคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับนักเรียนวันนี้ครูเจมส์ลพบุรีต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ